รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออโต้ไลค์ทีวี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Auto Like TV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะเป็นเทปพิเศษเลยค่ะ ที่แอมเองพาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่งาน car show งานแรกในปีนี้ กับงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 46 ค่ะ จัดขึ้นโดยบริษัทกรังด์ปรีซ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน มาภายใต้คอนเซปต์ The Talk of Sensuous Automotive สนทนาภาษายานยนต์ค่ะ ซึ่งเริ่มจัดเมื่อวันพุธที่ 26 มีนาคม ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายน 2568 ค่ะ จัดขึ้นที่อาคาร Challenger Hall 1-3 และ Forum Hall 4 ซึ่งครั้งนี้นะคะ ถ้าใครกำลังติดตามว่าจะมีค่ายรถแบรนด์ไหนกันมาบ้าง ได้รวบรวมกันมาเรียกว่าครบครันเลยค่ะ ถึง 54 แบรนด์ และมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวเนื่องที่สำคัญงานดีๆ แบบนี้โปรโมชั่นดีๆ ต้องห้ามพลาด ติดตามพร้อมกันได้ในช่วงหน้าค่ะ ในตอนนี้พักชมสิ่งน่าใจทางรายการสักครู่ค่ะ
ออโต้ไลค์ทีวี ออโต้ไลค์ทีวี
สนับสนุนโดย ใหม่ ISUZU D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก MAZDA BT 50 ใหม่ พลังแกร่งสะท้อนตัวตน ใหม่ Next Gen Ford Everest Wildtrak รับมือได้หมดทุกบททดสอบ All New Mitsubishi Triton The Disruptor ปฏิวัติความเชื่อ All New MG3 Hybrid Plus อิสระ Plus Well
มาประเดิมกันที่บูธแรกนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราอยู่ที่ ISUZU รายละเอียดจะมีอะไรบ้างนั้นค่ะ วันนี้น้องแอมอยู่กับคุณจิรายุทธอดิเทพนรางกูล ที่ปรึกษาบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าปีนี้เป็นงาน
ครับ
car show งานแรกนะคะ
ใช่ครับ
ทางบูธ ISUZU เองมีธีมหรือคอนเซปต์ในการเปิดปีนี้ยังไงบ้างไหมคะ
ครับ คอนเซปต์บูธก็คือจะเน้นในความเป็น ISUZU Trusted Buddy นะครับ ก็คือ ISUZU เคียงข้างคุณเคียงคู่ไทย ในบูธนั้นมีทั้งหมด 15 คัน
ค่ะ 15 คันเลย
15 คันก็จะเป็นรถที่มาจากโรงงาน 8 คัน ที่ว่าเป็นรถ standard รถแต่งพิเศษจากโรงงาน แล้วมี 7 คันครับ ซึ่งแต่งพิเศษเป็นmodify car ก็คือจะมี ISUZU Spark ซึ่งก็คือแต่งแบบเอาใจวัยรุ่น
อา
ขยับมาจะเป็นในส่วนของตอนครึ่ง
อืม
4 ประตู
ค่ะ
แล้วก็ ISUZU Mu X รวมถึงในส่วนของ Mu X ที่เรียกว่าแต่งพิเศษมาจากโรงงานในเวอร์ชันที่เรียกว่า RS เพราะฉะนั้นก็คือมีครบหมด 15 คันที่บูธ MOTOR SHOW ครับ ที่บูธ MOTOR SHOW นะครับก็จะมีจับรางวัลเป็นช่วงนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็อยากเรียนว่าเงื่อนไขพิเศษที่ MOTOR SHOW กับที่โชว์รูมท่านผู้จำหน่าย ISUZU ทั่วประเทศนั้นคือเงื่อนไขเดียวกัน
อา
ก็อยากจะเน้นว่าเราพยายามหาทุกๆ solution เพื่อที่จะมาตอบโจทย์ของลูกค้านะครับว่าจะซื้อรถ ISUZU 1รุ่นสักคันเนี่ยนะครับเราพยายามหา solution ที่ดีที่สุดให้เพื่อให้เกิดการซื้อรถแล้วก็นำรถไปใช้โดยที่แบบเกิดความพึงพอใจสูงสุดครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณจิรายุมากๆขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
และสำหรับตอนนี้ค่ะแอมเองพาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่บูธ MAZDA แน่นอนนะคะเป็นหนึ่งบูธที่หลายๆคนต้องอยากมาแอมก็คือหนึ่งในนั้นค่ะรายละเอียดจะมีอะไรบ้างนั้นนะคะวันนี้ค่ะแอมอยู่กับคุณภพนิพิษจิระวัฒนานนท์ค่ะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและรัฐกิจสัมพันธ์บริษัท MAZDA Sales ประเทศไทยจำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คอนเซปต์บูธใน MAZDA ในปีนี้เนี่ยบูธเองมีการออกแบบใหม่ เพื่อที่จะเป็นการเปลี่ยนผ่านไปสู่อนาคตของ MAZDA ด้วย
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ เรามีการนำรถ ที่เป็นรถต้นแบบตัวนี้
ค่ะ
เข้ามาโชว์ในปีนี้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เนื้อหอมไม่แพ้กันเลยคือ MAZDA 6e
ใช่ครับ
คันนี้โดดเด่นยังไงคะ
คันนี้เป็นรถ BEV เป็น EV คันแรกของ MAZDA ที่จะเปิดตัวในปีนี้ด้วย บูธ MAZDA ปีนี้จัดเต็มนะครับ เริ่มต้นนะครับ ดอกเบี้ยต่ำสุด 0% นะครับ แล้วก็ผ่อนนานสูงสุด 72 เดือนนะครับ
อืม
แล้วก็มีประกันภัยชั้น 1 MPI MAZDA Premium Insurance ให้อีก 1 ปี
ค่ะ
สำหรับลูกค้า MAZDA เองที่เป็นลูกค้า MAZDA Family คือลูกค้าเก่า MAZDA
อืม
รับเพิ่มเติมไปเลยนะครับ กับบัตรน้ำมันสูงสุดมูลค่า 30,000 บาท
ว้าว
นะครับ หรือว่าจะเลือกตัวที่เป็นMazda Ultimate Service หรือ MUS ก็ได้สูงสุด 7 ปี ลูกค้าทุกท่านที่จองรถภายในงานนะจะได้รับ ของพรีเมียมจาก MAZDA ติดไม้ติดมือกลับไปทุกคน
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณวีมากๆเลยที่สละเวลามีค่ามาร่วมพูดคุยกันค่ะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
อีกหนึ่งแม่เหล็กสำคัญค่ะกับงาน MOTOR SHOW 2025 ในครั้งนี้แน่นอนก็ต้องที่บูธ HONDA ตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชมและในวันนี้ไปพบกับคุณรัชนีจิรภาวรกุลผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปส่วนงานการตลาดบริษัท HONDA Automobile ประเทศไทยจำกัดมาให้ข้อมูลกันค่ะ
ค่ะสำหรับงาน MOTOR SHOW 2025 ในปีนี้นะคะ ทางบูธ HONDA ค่ะ ยังคงตอกย้ำความแข็งแกร่งของแบรนด์นะคะ โดยการนำเสนอค่ะ รถในหลากหลายผลิตภัณฑ์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ค่ะ รถจักรยานยนต์นะคะ เครื่องยนต์อเนกประสงค์หรือ Power Product ค่ะ แล้วก็รุ่นที่เป็นไฮไลท์ของเราในวันนี้เลยค่ะ เริ่มจาก HONDA EN1 นะคะ SUV ขุมพลังไฟฟ้า 100%ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกของเรานะคะที่ HONDA เปิดตัวนะคะ รับจองแล้วก็จำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะคะ อยู่ในกลุ่ม City Series ค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับการขับขี่ที่คล่องตัวอีกทั้งยังประหยัดน้ำมันนะคะ กับรุ่น Honda City Hatchback Driver ใหม่ค่ะ ตกแต่งมาแบบสปอร์ตรอบคันนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมากับ รถรุ่นอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ eHEV Full Hybrid ค่ะ ในรุ่น City Civic Accord HRV และ CRV ค่ะ และรุ่น Turbo ในรุ่น City และก็ Civic ด้วยนะคะ และในส่วนของโปรโมชั่นค่ะ ในครั้งนี้นะคะ HONDA มาพร้อมกับโปรฮอตรุ่นฮิตนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถจะเป็นเจ้าของ HONDA ได้โดยง่ายค่ะนะคะ ท่านสามารถเลือกนะคะรับเป็นดอกเบี้ย 0%นะคะ มาพร้อมกับ HONDA Exclusive Care ค่ะ และฟรีประกันชั้น 1 ค่ะ หรือจะเลือกรับเป็นดาวน์น้อยผ่อนสบายกับ HONDA Double Smile Plus นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ลูกค้าที่เป็นเจ้าของ HONDA นะคะ ที่นำรถ HONDA มาขายและเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่นะคะ สามารถรับบัตรน้ำมันเพิ่มอีกสูงสุด 40,000 บาทค่ะ สัมผัสนะคะกับผลิตภัณฑ์ HONDA ได้ที่งาน Bangkok International Motor Show ค่ะ ได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ 6 เมษายนค่ะ
และอีกหนึ่งบูธค่ะที่มีความน่าสนใจไม่แพ้กัน เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านนะคะ ต้องติดตามและอยากมาที่งานนี้แน่นอนกับบูธมิตซูบิชิค่ะ ในครั้งนี้ค่ะบูธมิตซูบิชิมีรายละเอียดอะไรบ้างนั้น ไปพบกับคุณสาโรจน์มะอาจเลิศกรรมการรองผู้จัดการใหญ่สายงานขายและบริการหลังการขาย บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์สประเทศไทยจำกัดมาให้ข้อมูลกันค่ะ
สำหรับปีนี้นะครับ Mitsubishi Motors ประเทศไทยได้จัดเตรียมรถพิเศษมา 2 รุ่นนะครับ ก็คือตัว X-Force HEV ซึ่งได้เปิดตัวมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ลูกค้าจะได้มาสัมผัสนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับก็นำเสนอไฮไลท์เด่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกแบบภายนอกภายในนะครับ ได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีมาก ผมเน้นในเรื่องของสมรรถนะกันแล้วกันนะครับ ด้วยระบบ Full Hybrid ใหม่เนี่ยทำให้อัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 24.4 นะครับ ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ ระบบความปลอดภัย All New X-Force HEV นะครับก็ได้ติดตั้งถุงลมนิรภัยถึง 6 ลูกด้วยกันนะครับทำให้มั่นใจและปลอดภัยนะครับ และได้รับการรับรองจาก ASEAN NCAP ระดับ 5 ดาว จึงทำให้มั่นใจได้ ระบบช่วงล่างเองเนี่ยก็ปรับจูนสำหรับประเทศไทยในเฉพาะทำให้มั่นใจได้นะครับ ขาดอีกหนึ่งรุ่นไม่พูดไม่ได้ก็คือตัว Xpander Play นะครับ เป็นรุ่นที่ตกแต่งพิเศษมาจากโรงงานนะครับ ทั้งนี้ Xpander Play เนี่ยนะครับมีให้เลือกด้วยกันอยู่ 2 รุ่นก็คือ Xpander HEV และ Xpander Cross HEV นะครับ และในโปรโมชั่นเองเนี่ยนะครับก็มีตั้งแต่ดอกเบี้ย 0%นะครับ การรับประกันคุณภาพ 5 ปีแสนกิโลนะครับ และไฮบริดเองก็รับประกัน 5 ปีไม่จำกัดระยะทางเช่นเดียวกัน และแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับเรารับประกัน 10 ปีไม่จำกัดระยะทาง ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมที่บูธมิตซูบิชินะครับ มาสัมผัสตัวจริงของ All New X-Force HEV ได้ที่บูธมิตซูบิชิครับ
ออโต้ไลค์ทีวี AutoLikeTV
กลับเข้าสู่บรรยากาศงาน MOTOR SHOW 2025 ค่ะ ซึ่งในตอนนี้แอมอยู่กันที่บูธ TOYOTA รายละเอียดของบูธ TOYOTA ปีนี้มีอะไรกันบ้าง ไปพบกับคุณณัฐธรศรีนิเวศ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท TOYOTA มอเตอร์ประเทศไทยจำกัดมาให้ข้อมูลกันค่ะ
ก็ปีนี้ TOYOTA เนี่ยจัดแสดงรถเนี่ยหลากหลายรุ่นมากนะครับ มีทุก line-up ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะครับ ทุกรุ่นที่เรานำมาโชว์ในวันนี้จะเป็นเงื่อนไขที่พิเศษที่สุดนะครับ แล้วก็มีรถทดลองให้ท่านทดลองขับด้วยนะครับ เรามีทั้งรถยนต์พลังงานไฮบริดนะครับ รถยนต์เพื่อการพาณิชย์นะครับ แล้วก็รถยนต์นั่งยอดนิยมรุ่นต่างๆ มีมากมายมาโชว์ในบูธเราครับ ปีนี้เนี่ยเราก็ได้รถยนต์ยอดเยี่ยมหลายรางวัลนะประมาณ 11 รางวัลนะครับที่เรามาจัดแสดงนะครับ เอาหลักๆเลยอย่างไฮบริดนะครับตัว Mid Size Sedan นะครับยอดขายอันดับหนึ่งนะครับก็คือตัว All New Camry นะครับสำหรับไฮบริดSUV นะครับอันดับหนึ่งเลยก็แน่นอนครับ Yaris Cross Corolla Cross Corolla Altis Hybrid นะครับ GR Sport นะครับแล้วก็ Innova Zenix นะครับแล้วก็ MPV สุดหรูนะครับ Alphard Vellfire เราก็มีมาแสดงด้วยครับ ส่วนถ้าเป็นพวกรถยนต์เพื่อการพาณิชย์เนี่ย Revo ตอนนี้เรามาแทบจะครบทุกรุ่นนะครับ ส่วนรถยนต์นั่งนะครับ แน่นอนฮะรถยอดฮิตก็ซีดานยอดนิยม Top of the Town นะครับ Yaris Ativ นะครับ รุ่น Special Edition นะครับ Yaris Ativ Nightshade Hatchback ยอดนิยมนะครับ Yaris แล้วก็รถยนต์ 7 ที่นั่ง Toyota Veloz นะครับ จริงๆ อยากให้ทุกท่านมาที่งานนี้เพราะว่าดีลของเราทีมเราปีนี้บอกว่าทุกท่านมั่นใจไปสุดทุกดีลกับ TOYOTA นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณภาพรถนะครับ ความไว้วางใจในศูนย์บริการนะครับดีลที่คุ้มค่าแล้วก็ศูนย์บริการทั่วประเทศท่านสามารถเข้าไปได้เลยนะครับ มีดีลพิเศษนี้ให้นะครับ อยากให้มาดูนะครับโอ้โหดาวน์ต่ำดอกเยอะแยะไปหมดนะฮะอัตราถือว่าพิเศษสุดนะครับ ให้ท่านสามารถออกรถได้ง่ายๆ อยากให้มาที่บูธเราครับ
มาที่ค่ายอเมริกันพันแกร่งค่ะ อย่าง Ford รายละเอียดนะคะของบูธ Ford ในปีนี้จะมีอะไรบ้างนั้นไปพบกับคุณเมทัศน์ลิขิตสัจจากุลผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด Ford ประเทศไทยมาให้ข้อมูลกันค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่บูธ Ford ภายในงาน MOTOR SHOW ครั้งที่ 46 ปีนี้ Ford ยังพร้อมนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าอยู่เสมอ พร้อมสร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดรถยนต์ในไทย ผ่านการเปิดตัวรถยนต์รุ่นพิเศษ Ford ขอเชิญทุกท่านสัมผัสตัวจริงของ Ford Everest Sport Special Edition Line Up ใหม่ตัวล่าสุด Ford Everest ที่ผสานดีไซน์สปอร์ตเข้มดุดัน และสมรรถนะการขับขี่เหนือชั้น และเทคโนโลยีล้ำสมัยในราคาคุ้มค่า Ford Everest Sport Special Edition มาในราคา 1,619,000 บาท อัตราดอกเบี้ยพิเศษ 0.99%และฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง นอกจากนี้ Ford ยังจัดเต็ม line up รถ Ford Ranger กระบะ 4 ประตู ขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่เป็นตัวจริงเรื่องความแกร่งและดุดันในทุกเส้นทาง มาแสดงในงานครั้งนี้ด้วย พิเศษสำหรับลูกค้าเก่านะครับ ยังฟรีโปรแกรม Ford Care Go Plus อุ่นใจในการขับขี่ตลอด 7 ปี Ford ทุกรุ่นยังมาพร้อมโปรแกรมการรับประกันจากโรงงานนานถึง 5 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร นอกจากนี้เมื่อจองรถยนต์ Ford รุ่นใดก็ได้ในงาน รับฟรีเลยครับ กระเป๋าเดินทางดีไซน์หรูมูลค่า 3,900 บาท ในบูธ Ford ปีนี้ Ford ยังได้จัดเตรียมสตูดิโอไลฟ์สด Ford Live Studio เพื่อเป็นพื้นที่ให้เหล่าครีเอเตอร์ได้ร่วมสร้างสรรค์คอนเทนต์ที่น่าสนใจภายในงานอีกด้วย และขอเชิญชวนลูกค้าทุกท่านมาเยี่ยมชมรถ Ford ได้ในงาน Motor Show ครั้งที่ 46 และที่ผู้จัดจำหน่าย Ford ทั่วประเทศตลอดระยะเวลาช่วงการจัดงานครับ
และแอมเชื่อเลยนะคะว่าบูธ MG เป็นหนึ่งบูธค่ะที่หลาย ๆ ท่านนะคะ อยากมาเจอแน่นอน รายละเอียดในครั้งนี้นะคะบูธ MG จะมีอะไรบ้างนั้นค่ะ วันนี้แอมอยู่กับคุณธนพงษ์พงษ์พาณิชย์ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาด และกลยุทธ์การสื่อสาร บริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะ คุณธนพงษ์
สวัสดีครับ
แอบทราบมาว่ามีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ ที่เรียกเสียงฮือฮาแล้วก็ได้รับความสนใจมาก ๆ เลย
ใช่ครับ เรามีการเปิดตัวนี่เลยครับด้านหลัง New MG IM6 นะครับ
นี่
เราให้คำนิยามว่าเป็น the first ever premium intelligent eSUV ในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ารถรุ่นนี้นะครับมีระบบอัจฉริยะเข้ามามากมายนะครับ
ไปกันอีกที่หนึ่งรุ่นดีกว่าก็คือ
ครับ
MG S5 EV ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งคันนี้จุดเด่นยังไงบ้างคะคุณธนพงศ์
MG S5 EV นะครับเราให้คำนิยามว่าเป็นมิติใหม่ของรถยนต์ SUV จะเป็นรถยนต์ eSUV นะครับที่มีองค์ประกอบ3บวก1
3+1
1 คือจะเป็นรถ SUV ที่ขับดีมาก
อืม
2 เป็นรถ SUV ที่ชาร์จเร็วมาก
ว้าว
และ 3 ก็คือเป็นรถ SUV ที่ขับได้ไกลมาก
แอมทราบมาว่าในงานของเราบูธ MG มีการเปิดสีสันใหม่
ถูกครับ
ของ MG4
ใช่ครับ วันนี้ครับเป็นสีใหม่ที่เราอยากจะนำเสนอคือสี Soul Blue นะครับ
โอ้โห
สามารถเข้ามาชมที่บูธได้เลย ใช่ครับ
ทิ้งท้ายกันเลยค่ะบูธ MG มาพร้อมกับแคมเปญอะไรยังไงบ้าง
แคมเปญสำหรับงาน Bangkok International Motor Show นะครับ เราไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับ เรามีดอกเบี้ยเริ่มต้น 0%นะครับ หรือสามารถนะครับผ่อนได้สูงสุดนานถึง 84 เดือนเลยทีเดียวนะครับ สามารถมาดูได้ที่บูธเลยครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ ใครสนใจค่ะบูธ MG ยินดีต้อนรับมาก ๆ พร้อมกับการเปิดตัวรถพลังงานไฟฟ้า 100%รุ่นใหม่ถึง 2 รุ่น วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณธนพงษ์พงษ์พาณิชย์มาก ๆ ที่ให้เกียรติมาพูดคุยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
และตอนนี้ค่ะ แอมอยู่กันที่บูธฮุนไดนะคะ เชื่อว่าแฟนๆ หลายคนต้องรอคอยแน่นอนค่ะ รายละเอียดแล้วก็แคมเปญบูธในปีนี้นะคะ จะมีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาพูดคุยค่ะ กับคุณวัลลภเฉลิมวงศาเวชกรรมการผู้จัดการบริษัทฮุนไดโมบิลิตี้ประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะ คุณวัลลภ
สวัสดีครับคุณแอมครับ จริงๆ ถ้าคุณใดเมื่อก่อนจะดูว่าเป็นรถผู้ใหญ่เนาะ
ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยเราโชว์ด้วยรถสีแดง 3 รุ่นเลยนะครับ นั่นคือ N-Line สำหรับอีกรุ่นหนึ่งที่เราเปิดตัวนะครับ ก็จะเป็นตัว Staria Elite Plus
ค่ะ
ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยนะครับเป็นรุ่นที่เราอยากจะให้ผู้บริโภคหลาย ๆ คนเนี่ยได้ลองใช้ ADAS กัน
โอ้โฮ เท่านี้ยังไม่พอนะคะ ทราบมาว่าปีนี้บูธฮุนไดเองเขามีแคมเปญหรือว่าโปรโมชันที่เรียกว่าใครที่เล็งอยู่นะ คุณสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้
จัดแรงจริง ๆ ครับ
ค่ะ
ตัวเริ่มต้นที่ผมอยากจะบอกคือตัว Ioniq 5 Model Year 2024 เนี่ยนะครับ ตัวเริ่มต้นราคาอยู่แค่
399,000 บาท แล้วก็ตัว
อืม
Exclusive ที่เป็น Long Range อยู่ที่ 1,499,000 บาท
ค่ะ อืม
ดอกเบี้ย 0% 84 งวด เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะได้ใช้ World Car of the Year Ioniq 5 ในราคาเงินผ่อนแค่ 15,000 กว่าบาทเท่านั้นครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณวัลลภมากๆเลยค่ะจากบูธอุนไดขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับคุณแอมครับ
บ๊ายบายค่ะ
AutoLikeTV AutoLikeTV
มาที่ Luxury Car ค่ะ อย่าง MERCEDES-BENZ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ มาด้วยแคมเปญ Friend with Benz กับการเชิญชวนค่ะ คนที่ชื่นชอบแบรนด์ Benz มาเป็นเพื่อนกันและมาอยู่ใน community เดียวกันค่ะ ซึ่งไฮไลท์ในครั้งนี้ค่ะ อยู่ที่ 3 รุ่นจาก MERCEDES-BENZ AMG เป็นการเปิดตัวต่อสาธารณชนครั้งแรก ในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปชมพร้อมกันค่ะ ต้องบอกค่ะว่าบูธ MERCEDES-BENZ ในปีนี้นะคะ ถือว่าโดดเด่นมาก ๆ โดยนอกเหนือจาก Product Luxury Car ที่หลากหลายแล้วค่ะ ยังมีการต่อยอดความสัมพันธ์ระหว่างแบรนด์และกลุ่มลูกค้าชาวไทย ผ่านการเชิญชวนของคนที่มี Passion for Benz มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Community Friend with Benz ในการถ่ายทอดเรื่องราว ความรู้สึกและประสบการณ์ที่มีต่อแบรนด์ในแบบฉบับของตัวเอง และยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษอย่าง Friend Get Friend เพียงชวนเพื่อนมาซื้อรถ MERCEDES-BENZ ในงานนี้ หรือที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ คุณก็จะได้รับสิทธิพิเศษที่มีเฉพาะในช่วงเวลานี้ทันทีค่ะ โดยในปีนี้ค่ะ มีรถมานำเสนอกว่า 20 คัน และที่เป็นไฮไลท์ก็คือ 3 คันจาก Mercedes AMG ที่มาเผยโฉมสู่สาธารณชนเป็นครั้งแรก นำโดย Mercedes AMG G63 วางจำหน่ายแล้วนะคะ ในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 18 ล้าน8แสนบาทค่ะ ตามด้วย Mercedes AMG SL 55 4MATIC Plus ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 14 ล้าน9แสนบาท และ Mercedes AMG GT 63 4MATIC Plus ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 15 ล้าน9แสนบาทค่ะ และในตอนนี้ค่ะ แอมอยู่ที่บูธ Volvo รายละเอียดของบูธ Volvo ในปีนี้นะคะ จะมีอะไรบ้างนั้นค่ะ แอมอยู่กับคุณภัทรพงษ์อาชปาระสิริค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการ บริษัท Volvo ค่ะประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแอมครับ
แอมทราบมาว่าทาง Volvo เองก็มีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ในงานมอเตอร์โชว์ 2025 นั่นก็คือรุ่น
ใช่ EX90 ครับในงานเรานำรถ EX90 ที่เป็น 6 ที่นั่งนะครับสะดวกสบายมากขึ้นแต่สมรรถนะเป็นรถ
ค่ะ อืม
SUV ซึ่งก็จะตอบโจทย์คนที่มีครอบครัวหรือว่าในขณะเดียวกันก็ผู้บริหารนะครับที่อยากจะนั่งแถว
อา อืม
2 ให้สะดวกสบายมากขึ้น
อีกหนึ่งรุ่นค่ะบริเวณด้านหลังของเราสองคนเลยนี่ก็คือ
รุ่นนี้เลยนะครับ XC90 ตัว Plug-in Hybrid ตัวใหม่
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เพิ่งเอาเข้ามาเปิดตัวเลยสดๆร้อนๆ
โอเคได้เลยค่ะ ท้ายสุดค่ะก่อนที่จะลากันไปนะคะ วันนี้อยากจะทราบถึงแคมเปญค่ะของทาง Volvo ในงาน Motor Show 2025 ค่ะ
เนื่องจากเราเปิดตัว XC90 ตัวใหม่นะครับ
ค่ะ
ตัว XC90 ตัวปัจจุบันก็ให้แคมเปญสูงสุดสิทธิประโยชน์ถึง 1 ล้านบาท ในขณะเดียวกันก็มอบประกันภัยชั้น 1 ให้นานถึง 3 ปีนะครับ warranty แล้วก็ตัวการบำรุงรักษานานถึง 5 ปี พร้อมกับติดตั้งwallbox ให้ฟรีถึงที่บ้านนะครับ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณภัทรพงศ์มากๆ ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อีกหนึ่งบูธนะคะที่ได้รับความนิยมแล้วก็หลาย ๆ คนค่ะเข้ามาชมกันเยอะแยะมากมาย นั่นคือค่าย Rewe Automotive ซึ่งรายละเอียดของค่าย Rewe Automotive ในครั้งนี้มีอะไรบ้างนั้นไปพบกับคุณวิสิตพิทยวิริยากุล กรรมการผู้จัดการบริษัท Rewe Automotive จำกัดไปรับฟังกันเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บูธ BYD และก็ Denza นะครับ สำหรับวันนี้เองนะครับไฮไลท์ของงานนะครับ เริ่มจากตัว EV ที่เป็นตัว SUV ของเรานะครับ Atto 2 นะครับ ขณะเดียวกันเราจะมีรถซีดานที่เป็นตัว Plug-in Hybrid หรือ DMI นะครับที่เป็นตัว Seal 5 ของเรานะครับที่เรานำมาแสดงให้ทุกท่านด้วยนะครับบูธ Denza นะครับครั้งนี้เราก็มีรถDenza N9 นะครับหรือ SUV 6 ที่นั่งขนาดใหญ่ที่เป็น Luxury นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับที่เป็นตัวไฮไลท์อีกไฮไลท์หนึ่งนะครับก็คือตัว Formula b a l 8นะครับซึ่ง สำหรับงานนี้เองนะครับนอกเหนือเรื่องของการที่เรานำ ตัวสินค้าที่มาแนะนำนะครับ เรายังมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับจะมีที่โชว์อยู่ในกลางเวทีก็คือตัว Shark 6 นะครับทุกๆรุ่นนะครับเป็นโปรโมชั่นที่ดีที่สุดตั้งแต่ที่เราได้ทำตลาดในประเทศไทยเพื่อขอบคุณทางลูกค้า และอยากให้ทางฝั่งของทางคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับเข้ามาเยี่ยมชมนะครับในบูธของ BYD เองนะครับและไปเยี่ยมชมของทางด้าน BYD Lab ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
และตอนนี้ค่ะแอมอยู่ที่บูธ GWM ค่ะคุณผู้ชมเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะ ต้องเฝ้ารอที่จะติดตามแน่นอนค่ะ และในวันนี้ค่ะ คุณสฤษดิ์พงษ์เพ่งเล็งผลผู้อำนวยการฝ่ายขายและพัฒนาเครือข่าย บริษัท GWM ประเทศไทยจำกัดมาให้ข้อมูลกันค่ะ
วันนี้นะครับเราไม่ธรรมดามาอย่างมีสไตล์นะครับและกล้าท้าลองนะฮะถามว่ามาอย่างมีสไตล์มาอย่างไรนะครับรถของเรานะฮะโดยเฉพาะตัวใหม่รุ่นนี้นะครับ New GWM Tank 300 Diesel นะฮะรถคันนี้ตอบโจทย์ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะหล่อเท่ยังมีสไตล์เป็นหนุ่มเมือง หรือเป็นหนุ่มสายลุยนะครับรถคันนี้ตอบโจทย์ท่านได้ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เรามีการเปิดตัวอีกรุ่นหนึ่งก็คือ h a w a H6 นะครับ นอกไปจากนั้นนะครับ เรายังมีการแนะนำสีใหม่นะฮะก็คือ Aura Good Cat นะครับ สีใหม่เลยครับ Soul Blue สีฟ้านะครับ ฟ้าฟ้านะครับ แล้วก็เป็นฟ้าที่สวยมากๆนะครับ ก็ขอให้ท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อนะครับ เข้าไปที่partner ของเรา รวมถึงราคาใหม่ที่แนะนำนี้ 800 คันแรก ไม่ว่าจะเป็น H6 หรือตัวแท้งนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ก็อยากให้เร่งการตัดสินใจนะครับ รถเราคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
และอีกหนึ่งบูธค่ะที่คึกคักมาก ๆ เลยในงาน Motor Show 2025 ครั้งนี้ก็คือบูธของ NISSAN นั่นเองค่ะ รายละเอียดของบูธ NISSAN ในปีนี้มีอะไรบ้างนั้นไปพบกับคุณอาจิมาวรรณพินทุ รองประธานสายงานการตลาดบริษัท NISSAN มอเตอร์ประเทศไทยจำกัดกันค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสู่บูธ NISSAN นะคะ และในวันนี้ในงาน Bangkok International Motor Show นะคะบูธ NISSAN มาภายใต้คอนเซปต์ Innovation for Excitement นะคะสำหรับไฮไลท์ในงานในวันนี้นะคะ ก็แน่นอนเป็นการเปิดตัว New NISSAN Serena e-Power นะคะ ซึ่งเป็นรถยนต์ MPV 7 ที่นั่งขนาดกลางนะคะ ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนะคะ เหมาะสำหรับกิจกรรม ของครอบครัวนะคะ แล้วก็รวมถึงการเดินทางเป็นหมู่คณะนะคะ ภายใต้ในนิยามที่ว่าความสนุกที่ใช่ความสบายที่ชอบนะคะ และนอกจากนี้นะคะในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะคะ ข้อเสนอสุดพิเศษในงานนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0%หรือผ่อนนานถึง 96 เดือนนะคะ ฉะนั้นนะคะดิฉันขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมบูธ NISSAN มาทดลองขับรถ NISSAN นะคะ และรับข้อเสนอพิเศษสุดเลยนะคะ ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งนี้นะคะ และรวมถึง โชว์รูม NISSAN ทั่วประเทศด้วยค่ะ